ดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวครับการ์ดที่มีชื่อว่าไวอาชาครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปรีวิวครับ เรามาดูที่ความสามารถของการ์ดใบนี้กันก่อนเนาะ ความสามารถแรกครับก็คือใน turn ของฉันเมื่อตกที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส 80% นะครับ เลือก landmark ของฉันที่ต้องการแล้วส่งไปด้วยกัน แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 75% ชาร์จโล่สูงสุด 2 ขั้นนะครับ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ใดก็ตามที่เป็นสิ่งก่อสร้างครับโอกาส 70%โยนกงจักรให้กับฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มครับอันนี้มันก็จะเป็นการขโมยบาโบ 30% ของฝ่ายตรงข้ามที่มีอยู่นะครับ แล้วก็ ย้ายทันทีและบังคับตัดไฟครับ ก็คือเราไม่ต้องจ่ายค่าผ่านทางครับ ประมาณนี้ นี่คือเซตแรกครับที่ผมจัดมาเล่นกับตัวนี้เนาะก็คือเป็นเซต ไพ่ทาโร่มีครับ ส่วนเซตที่2ครับก็จะจัดเป็น เซตระบายสีครับไอเซตนั้นน่ะข้อดีของมันก็คือมันจะ สามารถเมื่อเกมยื้อเราสามารถได้เปรียบนะครับ ตัวนั้นเนาะ เพราะว่าเราสามารถ warp ไปปุ๊บเราก็ทำการระบายสีแล้วก็ขังฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ให้กับตัวไวอาชาครับก็คือ ถุงมือไททันนะครับผมว่าสำคัญเลยนะอันนี้ ขาดไม่ได้เลยทั้ง2เซตเลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูที่เซตของไพ่ทาโร่หมีกันก่อนเนาะ ว่ามันจะโหดสักแค่ไหนครับสำหรับเซตนี้ ไปเล่นในแผนที่ arena กันแล้วกันนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ข้อเสียของเซตนี้ครับ ข้อเสียของเซต
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ไพ่ทาโร่หมีครับก็คือมันสามารถพลิกเกมยากครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ arena
มันสามารถพลิกเกมยากกว่าเซตระบายสีนะถ้าเป็นเซตระบายสีครับเราสามารถ warp ไปปุ๊บแล้วก็
12
ระบายสี landmark ฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ขังฝ่ายตรงข้ามคืนครับ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเขา ล้มละลายได้ง่ายครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
มันพลิกเกมให้เราง่ายนะเซตนั้น
9
แต่เรามาดูเซตนี้ก่อนนะครับมันจะ work หรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวเขาพกอะไรมานี่โอ้โหลืมดูครับ ไม่รู้นะเอาผลกระทบไปแล้วกันไม่รู้ว่าจะเอาอะไรครับลืมส่องดูเมื่อกี้โอ้โหแม่ง ยังดีครับที่ เอาไว้ทำลายเจ็ตเขาก็ได้ครับผลกระทบ นะ แต่ข้อดีของเซตนี้ครับเราสามารถ ใช้เอฟเฟกต์ผลกระทบครับทำลาย การ์ดตัวละครครับ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ที่มีความสามารถในการระบายสีของเราครับ2ครั้งอย่างเช่นบีฮยองรังหนูเอ้ยพวกนี้ครับ
12
ถ้าเราเจอปุ๊บ
ตาฉันแล้ว
สบายสบายเลยครับเลือกผลกระทบเลย แม่งทอยไม่เอาอะไรเลยครับ
เชิญพักผ่อนในห้องพัก
ทอยกากมากครับวันนี้ skill ก็ไม่ออก
Double 12 9
มาอยู่ด้วยกัน
ตาฉันแล้วพักผ่อนในห้องพัก 9
แล้วก็เด้งด้วยนะครับ ดึงสวยงามครับมา ไม่ออกเลยว่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
70% ไม่ออกเลยครับสงสัยมันน่าจะอยากให้ผม ทำตัวใหม่หรือเปล่า
ตาฉันแล้ว
ดูดิขนาดหมัดต่อยกี่เปอร์เซ็นต์ออก หมัดต่อย 30% ออกครับดูดิโอ้โหนี่เกม มาตรฐานจริงๆครับด้านเปอร์เซ็นต์
4
โอเคครับเราได้ตกหลุมดำตัวเองแล้วก็ลุ้น warp ครับ warp เราครับ 70% ไม่ออกเลยว่ะ สงสัยมันน่าจะอยากให้ผมทำตัวใหม่แน่ๆเลยครับ
เสี่ยงดวง
ตัวใหม่มัน warp 80% นะ
ตาฉันแล้ว
เมื่อตกสิ่งก่อสร้างนะครับไปทอย4ไหมครับ โอเคยังดีที่ได้เบิ้ลอยู่นะ
4
โอเคได้ warp แล้วครับโยนกงจักร1 2 3 4วางมาตรงนี้ก็แล้วกัน warp มาครับชึบ
เสี่ยงดวง เลือกจุดหมายปลายทาง
ขอมาตรงนี้ก็แล้วกันครับสร้างเมืองให้แพงๆครับ
ตาฉันแล้ว
เอ๊ะเมื่อกี้ไม่ออกว่ะเมื่อกี้ ทอย3ไป
5
เมื่อกี้สงสัยไม่น่าจะออกครับ หรือว่าผมเคลื่อนย้ายเมื่อกี้มันเลยไม่ออก
Double 12
วันนี้เล่นไว้อาชาของไม่ค่อยออกครับวันนี้ รู้สึก
เจ๋งอะ
เหมือนโดนเนื้อหรือเปล่า
พื้นที่ถูกยึดสร้างแลนด์มาร์ค
เมื่อวานไม่ออกโคตรดีนะไว้อาชาครับลองเล่นดู ทำลายโลกไปด้วยป่ะ
ตาฉันแล้ว
ตังไม่พอครับยังจะอยากมาอีก ไปทอย12ไป โอเค
12
แล้วก็เด้งครับ ดึงออกไหมโอเคนึกว่าจะไม่ออกนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
มา ขังแม่งไปเลยครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
หลุมดำไม่ออกอีกครับ มาตรงนี้ ข้อดีของไพ่ก็คือมันทำให้เมืองแพงด้วยนะครับ
สุดยอด
โอเคครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เดี๋ยวเราไปดูเซตต่อไปเนาะเซตระบายสีครับ เซตระบายสีครับซึ่งตัวไว้อาชาครับมันสามารถเล่นได้หลายเซตนะ แต่ว่าวันนี้ผมจะมารีวิวแค่2เซตครับอันนี้เซตแรกครับผ่านไป เรามาดูที่เซตที่2ครับเซตที่2เซตนี้เลยนะครับ เป็นเซตที่สามารถพลิกเกมได้นะเซตนี้ คือผมชอบเซตนี้มากนะครับ ก็ลองมาดูก่อนเนาะ ลองมาเล่นในแผนที่ arena ดูครับตานี้ ซึ่งเซตนี้ครับมันสามารถแก้ทางตัวยุนลังได้นะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
นั่นไงครับมาเจอตัวยุนลังพอดีเลยนะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกวางลูกเต๋าเลยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ซึ่งเราได้เปิดเป็นคนแรกก็ถือว่าโอเคนะ เขามีอะไรมาบ้างเนี่ย เขาเน้นเป็นหมัดต่อยครับเน้นเป็นหมัดต่อย ก็อย่าไปใกล้เขาแล้วกันนะครับ เซตนี้มันน่ากลัวนะ เด้งครับ ดึงโอเค ไม่ออกอีกแล้วครับ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
12ไปดีครับขอชาร์โลก่อนนะ
Double 12
ไอตัวไวอาชาครับหรือว่าตัวอีโวครับมันก็เปอร์เซ็นต์ในการชาร์โลเท่ากันนะ ชึบ วางไว้ตรงนี้ครับ
ตาฉันแล้ว
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับมันชอบเบิ้ล3ครั้งครับเวลาที่ผมทอยครับ โอเค มันมาแล้วครับตอนนี้มันมาแล้วมันน่าจะทอยหลังหรือเปล่านะ น่าจะทอยหลังแน่นอนครับดูจากทรงแล้ว นั่นไงครับมันมาแล้ว ไม่ออกด้วยครับมันไม่ออกเบิ้ล2หรือเปล่าครับปีบินรอหรือเปล่า
ตาฉันแล้ว
ก็เบิ้ล2นี่ครับรออะไร เบิ้ล4ก็ยังได้ครับก็ยังดีอยู่ เด้งครับ
ตาฉันแล้ว
ไม่ออก ทอย11ไปสดๆครับ ออก9ครับ เด้งครับ โอเค โยนไปครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
มาตรงนี้ มา warp มา warp มาหามัน ยังไม่สร้างดีกว่าครับ เอาแลนเดียวก่อนนะครับไม่อยากให้เมืองมันผุด ขอลงตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยเบิ้ล2 4ไปนะครับ อ้าวมาเองเลยนะครับมาเองเลยครับ มาเองเลยครับตอนนี้ยังไม่ได้เห็น โชว์ skill ความสามารถอะไรเลย อยู่ดีๆก็ทอยมาตกเองนะครับบังคับตายเลยก็แล้วกัน
4
บังคับตายเลยก็แล้วกันครับ มาตรงนี้ครับวางตรงนี้เลย warp อีกครั้งหนึ่งครับตานี้เขาน่าจะ ถ้าเขาอยู่ต่อนะเขาน่าจะได้กู้แน่นอนครับถ้าเขาไม่อยู่ก็ล้มละลายไปนะครับ
10
ถอยสิไปครับคิดว่าจะรอดเหรอแบบนี้ไม่รอดครับโดนแน่นอน น่าจะล้มครับ
สุดยอด
เรียบร้อยครับไปแล้ว <laughs> ยังไม่ได้เห็นหมอกของยุนลังเลยนะครับตานี้
สุดยอดนักลงทุน
ก็ลองอีกที่หนึ่งเกมนะครับเผื่อเจอคนเดิมนะครับเผื่อเจอเขาอีกนะ ไปลองแผนที่อารีนาอีกสักเกมเนาะตาหน้าค่อยไปแผนที่อื่นนะครับ ไม่เจอแล้วครับเขาน่าจะกดออกไปแล้วครับเจอกับเพ่เพ่ตัวธรรมดานะครับ เพ่เพ่ตัวธรรมดาน่าจะได้จากการรวมหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอีเวนต์นี้นะครับเขามีการรวมการ์ดครับแล้วก็มีสิทธิ์ได้ตัวเพ่เพ่ตัวธรรมดาได้นะครับ ไอตัวนี้น่าจะจัดการไม่ยากนะครับเพราะว่าเขาไม่มีหมวกป้องกันหรือว่าไม่มีหมวก ไทเทเนียมนะครับ
4 8
มาถึงก็จะคูณ5แล้วครับตอนนี้ จะเล่นเกาะใช่ไหมแบบนี้ เบิ้ล2ไปครับ
2
ไม่ออก อย่าออก12นะ ถ้าออก12เราอาจจะได้เมนูนะครับถ้าออก12
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ขออภัย
สร้างแลนด์มาร์ค
วางไว้ตรงนี้ครับ2 4เหมือนเดิมครับ เด้งไปหามัน
ไม่นะ สร้างแลนด์มาร์ค3ตาฉันแล้ว
โอเคไปออก4ไป สวยงามครับก็ตกที่แลนด์มาร์คตัวเองครับลุ้นวาร์ปออกครับ ชึบ แล้วก็วางไว้ที่เดิมครับมาตรงนี้
ไม่นะ
ไม่ต้องจ่ายครับแล้วก็ซื้อไปครั้ง โอ้โหมันฉลาดนี่หว่าครับไอตัวนี้ มันไม่ยอมสร้าง3ครับมันสร้างแค่2เมื่อกี้
เย้
ไปวาร์ปไปหามัน ทำไมตัดการ์ดผมไม่ค่อยออกวะ
Double 10เจ๋งอะ
นี่เดียว
แลนด์มาร์ค
ทำไมมันไปตรงนั้นได้วะ อ๋อมันมียกเว้นนี่หว่าครับ มันมียกเว้นข้ามบรรทางนะครับ
Double 2
ขอไปครับเสียง อาจจะติดขัดนิดนึงเนาะ เพราะว่าวันนี้เจ็บคอครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เรวับสร้างแลนด์มาร์ครัวๆครับ สร้างแลนด์มาร์ครัวๆ
สร้างแลนด์มาร์คแล้ว
โอเคครับทอย12ไป
Double 10
เด้งครับ ดึงโอเคไปวับไม่วับว่ะ
ตาฉันแล้ว
วันนี้ skill ไม่ค่อยออกว่ะไว้อาชา ทอย3ครับ โอเค
3 ของ
เหมือนถูกความรู้สึกเหมือนถูก
ที่ นาย
nerf ความสามารถลงนะครับตัวไวอาชาเมื่อตัวใหม่เข้ามานะครับไปว้าไปหามันครับ ชึบระบายสีไหมโอเคนะครับ นะเห็นไหมลุ้มดำไม่ออกอีกแล้ว น่าจะล้มไปเลยครับดูจากทรงแล้วไม่น่าจะกู้ครับ ถ้ากู้ก็ไม่รอดเหมือนเดิมครับโดนช้อนหลุมดำเอ้ยไม่ใช่ช้อนหลุมดำโดนวางหลุมดำแน่นอนถ้ากู้นะ ยังไงครับ โอ้โหแล้วก็ไม่รีบครับไม่รู้ว่าจะยื้อเกมไปทำไมนะ ยื้อไปก็แค่นั้นนะครับยื้อไปก็แค่นั้น
ยอด
มาแล้ว ค้างไปดีครับแบบนี้ โอเคครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนก็ตามครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะผมบอกเลยว่าต้องพกอันนี้ถุงมือไททันเหมือนเดิมครับผมบอกเลย
ยอด
สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โอเคครับเดี๋ยวลองไปอีกสักหนึ่งแผนที่กันแล้วกันเนาะเป็นแผนที่ แผนที่เมืองแพงๆครับอะไร ลืมชื่อมาแล้วครับลูกกวาดครับลูกกวาดเนาะ ลองไปเล่นลูกกวาดดูนะครับไป แผนที่นี้ครับเจอยุนลังบ่อยมากครับเจอยุนลังบ่อยมากเดี๋ยวจะไป จัดการมันก็ได้ครับถ้าเจอตัวนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอยุนลังจริงๆด้วยครับไม่รู้ว่าใครจะจัดการใครครับ ไม่รู้ว่าเราจะจัดการเขาหรือว่าเขาจะจัดการเราครับเรามาดูกันนะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอเคเราได้เปิดคนที่ 2ด้วยนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี
เราไม่ต้องกลัวครับถึงแม้ว่าเขาจะสร้างหมอกครับเราสามารถ สร้างโล่เพื่อป้องกันหมอกเขาได้นะครับเขามีอะไรมา เซตนี้มีปืนฟองขังครับ เราต้องลุ้นให้ระบายสีเราออกนะ ถ้าเราวับไป
12
เซตนี้ก็อันตรายต่อเรานะที่มีฟองขังนะครับ แต่ก็เราก็ต้องลุ้นให้ยกเว้นค่ามันทางออกครับ ถ้า
การได้มาสำเร็จ
เราโดนขังนะ ตอนเราวับไปปุ๊บครั้งแรกเราอาจจะโดนขังเราอาจจะไม่ต้องจ่ายค่าผ่านทางครับเราอาจจะดับไฟอยู่ครับแต่ว่า ครั้งต่อมาครับเราก็ต้องลุ้นให้อันนี้ออกครับ
การได้มาสำเร็จ
ลุ้นให้ยกเว้น ค่าผ่านทางเราออก มันน่าจะยืนอยู่บนแลนด์มาร์กนะครับดูจากทรงแล้วนะครับนั่นไง
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล2ไปดีครับรออะไร
4
เด้งครับดึงสวยงามครับโอเค ว้าไปไหม
การได้มาสำเร็จ
ขอดูตังค์เยอะๆก่อนนะเราจะยังไม่ว้าไปครับ
ตาฉันแล้ว
ขอดูตังค์เยอะๆก่อน
2
โอ้โหดูตังค์เราไม่ออกครับ ดูตังค์เราไม่ออกเลย
แล้ว
เบิ้ล2อีกทีครับ ไม่ให้ออก 3อ่ะ
3
เด้งครับ ดึงสวยงามครับมาครั้งนี้ดูตังค์ได้แล้ว
การได้มาสำเร็จ
ขอวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับว้าไป ชึบขอระบายสีออกก็พอครับโอเคครับแล้วก็ทำการวางหลุมดำไว้ตรงนี้ครับช้อนเข้าไป มาตรงนี้ ช้อนไว้ครับชึบเรียบร้อยครับยุนลัง ถ้าตัดการ์ดออกนะเรียบร้อยครับเซตนี้ นี่คือเซตที่จัดการยุนลังง่ายๆครับ
3
ผมเล่นยุนลังผมเจอผมก็หัวร้อนนะเซตนี้ บอกเลย ถ้าใครเกลียดยุนลังนะลองจัดแบบผมมาเล่นได้นะครับ
ตาฉันแล้ว Double 2
ก็เดี๋ยวมาตรงนี้ครับช้อนลุ่มดำต่อกันแล้วกันครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปครับ
ตาฉันแล้ว
ยังไงก็ไม่รอดเหมือนเดิมครับ
10
เรามีโล่ครับไม่ต้องกลัวครับ เด้ง
ชิโย
ไม่ออกไม่เป็นไรครับ ยังไงตานี้ยุนลังก็โดนครับบอกเลย ยังไงก็โดนครับทอยไปไหนก็โดน
3
เห็นไหม เรียบร้อยครับรออะไรก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับ ก็ได้เห็นความชัดเจนแล้วเนาะระหว่างเซตทั้ง2เซตนะครับ
ยอดนักลงทุน
ถ้าคุณผู้ชมชอบเซตไหนครับ ก็สามารถ จัดเซตเล่นตามนั้นได้เลยนะครับ จัดเซตเล่นตามนั้นได้เลยครับ แต่ว่าความรู้สึกวันนี้นะไว้อาชา skill ไม่ค่อยออกครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ ก็ เมื่อวานนี้ออกดีมากครับ ตามที่ผมไปเล่นมานะ ก็ลงลีกสบายๆครับเมื่อวานนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ก็แล้วกันครับ สำหรับคลิปหน้าครับ ก็รอติดตามเลยก็แล้วกันเนาะว่าจะเป็นคลิปอะไรครับ ก็กดกระดิ่งกดติดตามไว้ รอเลยนะครับกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องของเรานะครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับคลิปรีวิวคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ถ้าใครจะสุ่มแพ็คนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขา drop กี่เปอร์เซ็นต์นะ ระหว่างตัวถาวรกับตัวจำกัดเวลาครับ ก็ ถ้าใครเปิดได้ตัวถาวรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ครับคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ